ดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่แป้งจะพามาเล่นอีเวนท์ที่ได้ไอเทมฟรีถึง 5 อันบอกเลยว่าง่ายมาก ดูให้จบนะคะน้องๆ ตอนนี้นะคะพี่แป้งอยู่ที่ด่าน Clarks' CICAVERSE นะคะโอ้โหบอกเลยว่าแบบสวยอลังการงานสร้างมาก ไปดูที่ map แรกกันเลยดีกว่าจะเป็น map Break Dancing นะคะ บอกเลยว่าอันนี้เล่นง่ายมาก 5 นาทีก็ได้แล้วเอ้ยทำไมถึงได้วะ ง่ายฟังพี่แป้งเลยค่ะ เราก็กดเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังตามแบบจังหวะที่เขาให้มานะคะน้องๆ เราจะต้องสะสม Perfect ให้ได้ทั้งหมด 20 อัน แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นครั้งเดียวและสะสมไปได้ 20 อัน เราสามารถเล่นกี่ครั้งก็ได้ แล้วสะสมให้ได้ 20 อันนะคะ บางทีน้องๆอาจจะเล่น เฮ้ยรอบแรกไม่ผ่าน เฮ้ยเราไม่ได้แน่เลย เฮ้ยไม่ใช่ เราสามารถเล่นกี่ครั้งก็ได้ให้ได้ perfect ทั้งหมด 20 อันนะเนี่ยกดไปเลยค่ะ กด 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 กดไปเลยนี่ ปีกมันน่ารักมากนะคะ น่าจะถูกใจน้องๆผู้ชายหลายๆคนเลย เพราะว่าฟรีไม่เสียตังค์แถมแม่งโคตรเท่เลยต่างหาก เฮ้ย มันต้องมีละของมันต้องมี กดไปค่ะกดไป จริงๆ พี่แป้งก็ไม่ได้ผ่านในรอบเดียวนะ เพราะว่าบางทีมันก็ได้แบบ good amazing อะไรอย่างเงี้ย เออ amazing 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 good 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 perfect อะไรอย่างเงี้ย perfect มันออกยากเหมือนกันนะ มันอาจจะได้ไปประมาณแบบ 3-4 เพลง แต่เพลงหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะยาว แต่ว่าพี่แป้งว่าถ้าน้องๆแบบใครเซียนๆเก่งๆนี่โหสามารถเล่นได้พลิ้วๆยาวๆ รอบเดียวก็ผ่านได้เลยนะ บอกเลยโอ้ง่ายมาก เนี่ยค่ะเราก็เล่นเสร็จแล้ว และอีกอันหนึ่งที่เราจะได้นะคะก็คือหัวเสือ ซึ่งง่ายมากอันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลย เราอยู่ในเกมนะคะ บางคนอาจจะ AFK ไว้ 15 นาทีก็ได้ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งตอแหลอะไรอยู่ในเกมไปนะคะ15 นาทีเราก็จะได้หัวเสือแล้ว 1 อันบอกเลยว่าเท่มาก และด่านต่อไปนะคะที่เราจะไปเล่นคือเราต้องไปขี่จักรยาน BMX นะคะ บอกเลยว่าอันนี้ง่ายมาก เรานะคะจะต้องขี่จักรยานทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ภายในเวลา 3 นาที แต่จริงๆ รอบหนึ่งเนี่ยมันจะให้เราขี่วนเนี่ยวนวนเนี่ยวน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 เนี่ยทั้งหมด 3 รอบนะคะ เราต้องขี่ภายใน5เอ้ยภายใน 3 นาทีนะคะ มีรองเท้าให้เก็บด้วยนะ แล้วก็ขี่ไปเลยค่ะ ขี่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ซ้ายขวาไป โอ้มีแบบจำด้วย โอ้ไปเลยค่ะปีนไปเลยฟูโอ้ข้างหน้ามีรองเท้าให้เก็บด้วย ขอเก็บรองเท้าก่อน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยรองเท้านี่เก็บไปเพื่ออะไรวะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเออติดติดเอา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 ฮึบฮึบฮึบเอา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 จะได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้โอเค ได้แล้วมา ขี่ไปจ้าอู้รองเท้าข้างหน้ามีอีกอันหนึ่งแล้วไป แล้วเก็บรองเท้ามาได้อะไรวะ เดี๋ยวเราต้องดูฮึบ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 ขอเก็บรองเท้าก่อนอึบเอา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 หลุดหล่นลงมาข้างล่างแป๊บหนึ่งกลับรถก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันช่างยากลำบากยิ่งนักขณะที่เล่นในคอมมันเนี่ยอึบฮึบนี่เอาเอาเลยเลยเลยถอยหลังมาก่อนจ้า ฮึบเอาเลยอีกเอาทำไมมันบังคับยากอย่าตกอย่าตกก็พออย่าตกฮึบ ฮึบ ฮึบเอาเลยอีกเอาโอ๊ยโอ้โหกว่าจะได้แต่ละคู่ เฮ้ยไม่ใช่เป็นคู่ด้วยข้างเดียวมันจะยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพี่แป้งขี่วนเอ้ยเหลืออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายไปแล้วจะได้นะคะ โอ้โหบอกเลยลำโพงโคตรเท่ ได้ลำโพงมาสวยๆที่แป้งจะขึ้นให้ดูนี่นี่สวยไหมคะนั่นแหละถ้าเราเล่นให้ครบ5ครั้งนะคะน้องๆภายใน3นาทีรอบหนึ่งก็จะมี3นาทีรอบหนึ่งก็จะมีทั้งหมด3รอบนะ
Okay.
ไปเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าด่านปากัวฉันก็งงเหมือนกันว่าปากัวมันคืออะไรวะ แต่บอกเลยว่าแมปนี้ถ้าเล่นได้แม่งของที่ได้โคตรเท่โคตรเท่โคตรสวยบอกเลย มันจะเป็นหูฟังรองเท้าค่ะทุกคนสีขาวเอ้ยไม่ใช่สีขาวสิสีฟ้าแต่ด่านนี้บอกเลยว่ามันปราบเซียนมากน้องๆคนไหนที่เล่น1ครั้งได้แล้วผ่านเลยนี่พี่แป้งขอกราบเท้างามๆเพราะว่าพี่แป้งก็เล่นหลายรอบกว่าจะผ่านเช่นกัน แมปนี้นะคะแบบเอาง่ายๆด่านนี้นะคะมันจะมีทั้งหมด3ด่าน มีอยู่3ด่านที่เราต้องเล่นแต่ใน3ด่านนี้จะต้องเล่นให้ได้ภายใน1นาที30วิทั้งหมด3ด่านในแมปนี้นะคะบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเพราะพี่แป้งก็เล่นไม่จบเหมือนกัน แต่ของที่ได้มาคุ้มค่าจริงๆคือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นไม่จบล่ะเราจะไม่ได้เลยเราได้ค่ะเราได้ point ที่เป็นเวลมาสะสมนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกหลังคลิปนะคะว่าเฮ้ย point เนี่ยมันมีไว้ทำไมวะทำไมต้องมีวงมีเวลมันไม่ง่ายหรอจริงๆมันง่ายค่ะน้องๆแต่พี่แป้งทำให้มันดูไม่ง่ายเองอ๋อไม่ใช่นะคะคือสมมุติถ้าเราเล่นเวลามันเกินไปสักประมาณ
No.
4-5 นาทีน้องๆไม่ต้องยอมแพ้น้องๆเล่นให้จบนะคะเพราะว่า point เราเนี่ยสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะเราก็จะเวลสูงขึ้นด้วย แต่สมมุติถ้าพี่แป้งบอกอย่างที่พี่แป้งบอกว่าถ้าเล่นจบได้ภายใน1นาที30วิเราจะได้ทั้งหมด200แต้ม200แต้มเราก็จะได้หูฟังเท่ๆไปเลยหูฟังรูปรองเท้าใส่โอ้โหได้เลยทันทีนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ต้องแบบมันไม่ได้ตายนะคะถ้าเล่นไม่จบก็เราก็เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่สะสมไปเรื่อยๆให้ได้ภายใน1นาที30วินะคะน้องๆและตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ทำไปได้ทั้งหมด4อย่างนะคะบอกเลยว่าเหลืออย่างสุดท้ายเราจะต้องเล่นให้ไปถึงเวล10นะคะ XP ของเราก็ประมาณ 10,000 นะคะพี่แป้งแนะนำเลยว่าแนะนำให้น้องๆไปปั่นจักรยานหลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบให้เราถึงเวล10นะคะน้องๆก็จะได้อย่างสุดท้ายเลยแม่งโคตรเท่คือเป็นปีกกระดูกค่ะน้องๆนี่พี่แป้งขึ้นรูปให้โอ้โหบอกเลยว่าเท่มากจริงๆนะคะน้องๆสมมุติน้องๆ point เหลือ XP เหลือเนี่ยประมาณ 10,000 น้องๆสามารถเข้าไปแลกของได้นะคะข้างใน นี่เข้ามาดูพี่แป้งจะพาไปดู โห นี่จะมีของเนี่ยเห็นไหมเราได้มา 12,700 เอ้ย 1273 XP สิเนาะเราก็มาแลกของตรงนี้ได้ แต่เหมือนของอ่ะจะสามารถใส่ได้ในแมปนี้นะคะน้องๆ จะใส่ได้แค่ในแมปนี้นะ ไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้เนาะแต่ของที่เราออกไปข้างนอกได้คือ 5 ไอเทมที่พี่แป้งบอกไปตอนแรกนะที่
Okay.
ว่าแบบได้อะไรบ้าง อันนั้นสามารถที่จะแลกออกไปข้างนอกที่ใส่แมปอื่นได้ แต่ว่าของในนี้สามารถที่จะเล่นได้ในแมปนี้เท่านั้นเนาะโอเค ถ้าหากน้องๆคนไหนนะคะ ชอบที่พี่แป้งทำคลิปแบบนี้นะคะ ที่มีอีเวนต์ด่านไหนแจกอะไรบ้างนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้พี่แป้งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งให้พี่แป้งนะคะ ฝากแชร์ออกไปและกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะ จะได้ถึงแสนไวๆเนาะนะคะไอเทมนะคะได้ยังไงอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ให้น้องๆเข้าที่โปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูที่อวตารนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่บอกเลยหูปีกโคตรเท่หูฟังลำโพงนะคะ เท่มากแล้วก็หัวสิงโตนะคะน้องๆ แล้วก็ปีก โหบอกเลยว่าได้ง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ หากน้องๆชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็กดติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้พี่แป้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ